ครับก็ สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เกาโฮผมอีกแล้ว Pat napat กับช่อง Pat napat นะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมารีวิวรองเท้า Balenciaga Triple S Silver นะครับ ก็คือจริงๆแล้วอะรีวิวเนี้ยผมจะทำตั้งแต่ปีที่แล้วแหละแต่ว่าคือด้วยความที่ผมเรียนถาปัตย์นะครับแล้วแบบเพิ่งเข้าปีหนึ่งด้วย ก็ต้องปรับตัวแล้วก็มีงานแบบว่าเข้ามาเยอะมากๆ จนไม่ว่างมาทำแบบถ่ายคลิปเลย นะครับผมก็เลยผัดวันประกันพรุ่งมาถึงปีนี้นะครับ ก็คือรอยาวๆไปเลยหนึ่งปีถ้วน กว่าจะได้มาทำรีวิวนะครับ ก็ตั้งแต่ที่โหวตกันใน ไอ จี ตั้งแต่ครั้งนู้นเลยครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว แล้วก็จริงๆมีอีกคู่ก็คือ Jordan First Class ก็คือเดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปแยกอีกรีวิวให้ อันนั้นก็คือทำโพลไว้แล้วก็อืมนั่นแหละครับ ก็ยังไม่ได้ทำสักที แต่เดี๋ยวจะทำคลิปหน้านะครับ ก็มาเริ่มเปิดกล่องกันเลยนะครับ นี่ก็จะมีถุงนะครับ อึ๊บ ก็ข้ามอย่างอื่นไปก่อนเลยนะกันนะครับ เพราะว่ามันเป็น เอ่อของมือสองด้วยก็พวก อุปกรณ์อะไรอาจจะไม่ครบเท่าไหร่ นะฮะ ชื่อ พรึบ มาครับก็เริ่มจากทำไมรองเท้าคู่นี้ถึงชื่อว่า Triple S ก็คือตัว S ในที่นี้ครับหมายถึงโซหรือว่าพื้นของรองเท้านั่นเองนะฮะก็คือเราจะสังเกตได้ว่าพื้นของรองเท้าคู่นี้มันจะมีพื้นสามชั้นถูกไหมครับเนี่ยครับก็จะเป็นสีขาวสีดำแล้วก็ส่วนของสีแดงตรงนี้ครับอันนี้ก็เป็นพื้นสามชั้นก็คืออันนี้เป็นตามคอนเซปต์ของชื่อรองเท้าอันนี้ไปเลยแล้วก็เรื่อง material นะครับก็คือ material ของรองเท้าคู่นี้ข้างบน upper ส่วนของ upper จะเป็นส่วนของผ้าแล้วก็จะเป็นส่วนของหนังนะฮะแล้วก็จะมีหนัง reflect ด้วยก็คือจะเป็นตรงนี้กับตรงนี้นะครับจะเป็นส่วนของ reflect ถ้าไปถ่ายกับแฟลชก็จะเห็นก็เดี๋ยวค่อยไปให้ดูอีกทีในพวก on feet กับ close up อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็เรื่องการออกแบบนะครับของรองเท้า Triple S นะครับก็คือมือหนึ่งนะครับคือถ้าซื้อมาเลยอ่ะคือเราจะสังเกตได้ว่ารองเท้ามันจะดูเหมือนกับมีฝุ่นเกาะหรือมีคราบโคลนอะไรพวกอย่างเงี้ยครับ จริงๆนะฮะมันไม่ได้ผ่านการใช้งานนะครับแต่คือเขาออกแบบมาเพื่อให้มันดูเก่าก็คือเป็นลุคแบบดูโอนๆหน่อยอะไรประมาณนี้อ่าแล้วก็ เรื่องของไซส์นะครับหลายคนอาจจะมีคำถามว่าเหมือนกับไปได้ยินมาจากตรงนู้นตรงนี้บ้างว่าซื้อ Triple S แล้วควรจะลดไซส์หนึ่งไซส์เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังครับส่วนตัวของผมนะครับผมอ่ะเป็นคนเท้ายาวผมเคยไปลองลบสองไซส์แล้วเท้าของผมคือไซส์สี่สิบสองนะครับเคยลองไปใส่ไซส์สี่สิบแล้วรู้สึกว่ามันคับเกินไปคือถ้าลดหนึ่งไซส์อะครับมันจะแบบว่าพอดีกับเท้าเลยส่วนในเรื่องของน้ำหนักนะครับคือผมยกตัวอย่าง Ultra Boost แล้วกันนะครับจะได้แบบเห็นภาพกันทุกคนหรือว่าเข้าใจ feel แบบรู้สึกเหมือนกันทุกคนนะฮะ Ultra Boost เป็นแบบรองเท้าสามัญประจำบ้านรองเท้า Ultra Boost นะครับคู่หนึ่งมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณสามขีดหรือว่า ศูนย์จุดสาม กิโลกรัมนะครับถ้าเทียบกับคู่นี้แล้วคู่นี้มีน้ำหนักถึงสองกิโลกรัม สองกิโลกรัมจริงๆครับ คือมันหนักมากๆ หนักแบบหนักมากจริงๆ เดี๋ยวผมจะไปบอกความรู้สึกอีกทีในตอนรีวิวนะฮะ อ่า แล้วก็หลายคนอาจมีคำถามเกี่ยวกับไอ้ตรง made in China หรือว่า made in Italy นะครับ ก็คือโดยเมื่อก่อนแล้วอะครับ คือรองเท้า Balenciaga เนี่ยครับ จะผลิตในประเทศอิตาลีนะครับ แต่ว่าปัจจุบันนะครับ เขาได้เปลี่ยนมาผลิตที่จีน เพราะว่าด้วยความต้องการสูงอะไรพวกนี้ครับ เพราะว่าจีนแบบมีโรงงานที่มากกว่าครับในการผลิต เขาก็เลยเลิกผลิตที่อิตาลี ก็คือรองเท้าที่ made in Italy บาลองอะครับ ก็คือจะมีราคาสูงขึ้นนิดนึงนะครับ เพราะว่าเหมือนกับให้ความรู้สึกว่า เอ้ย โอ้โห ผลิตที่อิตาลีเนี่ยไม่มีอีกแล้วนะ ล็อตนี้ก็ไม่มีอีกแล้วอะไรประมาณนี้ หลังจากนี้จะเป็นผลิตจากจีนหมดเลยก็คือจะเป็น made in China ทั้งหมดเลยนะครับรุ่นหลังๆ ก็ถ้าถามผมว่าทำไมผมถึงซื้อนะครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งเลยก็คือผมได้ขาย Yeezy สีดำไปแล้วครับคู่นั้นแหละครับคู่คลิปก่อนเลย <laughs> ผมขายไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้เงินส่วนนั้นมาผมก็เลยอยากไปลองหาซื้อรองเท้าดูก็เลยไปเจอคู่นี้มา ผมก็เลยจัดซะเลยครับ เพราะว่าแบบส่วนตัวก็คือแบบผมเห็นแล้วแบบ first impression คือแบบเอ้ยมันเท่นะมันแบบมันแบบมันดูแบบมันดูเท่อะไม่รู้ว่าเห็นแล้วเท่แค่นั้นแหละแค่นั้นเลยครับ ก็ส่วนหนึ่งก็เรียกว่าตามกระแสนิดนึงนะครับ เพราะว่าเห็นแบบพวกอาจจะดารานักแสดงอะไรพวกนี้เขาก็ใส่กันหรือว่าพวกยูทูบเบอร์หรืออะไรพวกนี้ครับผมเห็นแล้วแบบมันก็ดูเอื้อมถึงเพราะว่ามันเป็นมือสองด้วยบวกกับที่ได้มาจากการที่ขาย Yeezy คู่นั้นไปได้ก็เลยจัดเลย ถ้าถามผมว่าแล้วทำไมถึงไม่ไปซื้อ Yeezy แทนล่ะคือส่วนตัวนะครับอันอันนี้คือส่วนตัวนะเพิ่งว่าผมนะก็คือผมคิดว่าถ้าซื้อ Yeezy นะฮะ Yeezy มันก็เหมือนกับเป็นแบรนด์ของ Adidas ยังไงอย่างนั้นนะครับก็คือผมรู้สึกว่าก็อยากจะซื้อรองเท้าแบรนด์เนมสักคู่ เพราะว่าแบรนด์เนมเนี่ยมันเป็นแบบสินค้า high-end ใช่ไหมครับก็คือดูสูงขึ้นมานิดนึง แล้วก็บวกกับมีงบที่ขายคู่นั้นได้พอดีก็เลย มาซื้อคู่นี้แทน เพราะว่าถ้ามองจาก Yeezy แล้วครับ Yeezy มันเอ่อตัวพื้นข้างล่างของ Yeezy อะครับมันจะเป็นโฟมถูกไหมครับเทคโนโลยีโฟมเนี่ยก็คือมันเทคโนโลยีที่ได้มาจาก Ultra Boost ผมรู้สึกว่าถ้าซื้อ Yeezy มันก็ไม่ต่างกับใช้ Ultra Boost อะไรพวกนี้ครับก็คือความรู้สึกมันจะคล้ายๆกัน อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะครับอย่าเพิ่งว่าผมก็มารีวิวความรู้สึกนะครับสำหรับคู่นี้ที่ผมใช้มาเป็นเวลา หนึ่ง ปีเต็ม เลยนะครับ เวลาใส่นะครับผมรู้สึกได้เลยถึงความมั่นคงในการยืน เพราะว่าถ้าดูจากพื้นแล้วเนี่ยครับพื้นมันจะมีความแบบว่าแบะออกไปข้างนอก ก็คือเวลายืนเนี่ยจะไม่มีแบบขาพลิกอะไรแน่นอน คือเวลายืนนี่คือแบบมันจะมั่นคงมากแบบจะยืนแบบปุ๊บแบบอยู่เลย อยู่เลยแบบไม่ล้มแน่นอน อ่าแล้วก็เวลาใส่นะครับคือรองเท้า Triple S เนี้ยด้วยความที่มันมี sole สามชั้นแล้วมันสูงมากๆ คือถ้าเวลาใส่เนี่ยผมไป research มาเขาบอกว่าคนที่ใส่รองเท้าคู่เนี้ยจะมีความสูงเพิ่มขึ้นถึงหกเซนติเมตรเลยนะครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่ารองเท้าคู่นี้นะครับเหมือนกับเป็นรองเท้าที่แบบใส่ได้กับทุกคนนะครับ ก็คือคนตัวเล็กใส่ก็ดูดี คนตัวสูงใส่ก็ดูดี คือใส่แล้วก็ดูดีไปหมดอะครับ แค่ใส่ Triple S ก็ดูดีแล้วอ่ะแล้วก็ feeling อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเวลาใส่คู่นี้นะครับผมรู้สึกว่าแบบมันแบบมัน outstanding อ่ะแบบว่ามันเด่นมากๆ คือใส่ไปเดินแล้วแบบแบบคนมองแบบว่าเอ้ยไอ้เหี้ยที่มันใส่รองเท้าอะไรมาอะไรประมาณนี้แบบว่ามันใหญ่ๆ มันดูเด่นนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมผมชอบนะ มันแบบมันดูสวยงามดูเตะตาดี แล้วก็ มีรองเท้าคู่นี้ไว้แล้วแบบอยากออกนอกบ้านตลอดเวลาแบบใส่ออกไปเดินก็แบบก็มีความสุขแล้วจริงๆจริงๆอันนี้สำหรับผมนะแบบใส่ไปเดินก็มีความสุขแล้ว แล้วก็ข้อเสียนะครับคือด้วยความที่มันมีน้ำหนักเยอะมากอะคือเหมือนกับเวลาผมใส่อะผมรู้สึกว่าแบบเหมือนมีหินถ่วงเท้าอยู่ตลอดเวลาเลยแบบว่ามันหนักแบบหนักจนแบบใส่แล้วเหนื่อยคือผมเคยวันวันหนึ่งนะผมเคยใส่แบบทั้งวันเลยแบบใส่เดินทั้งวันเลยคือวันต่อมาแบบปวดน่องปวดน่องแบบโอ้แบบเดินแทบไม่ได้อะคือแบบมันแบบมันหนักมากๆครับคืออย่างตอนที่ใส่อะมันไม่ค่อยรู้สึกอะไรเท่าไหร่หรอกก็คือแบบอืมมันก็ดูปกตินะแต่พอวันต่อมาชดใช้กรรมเลยอ่าแล้วก็เรื่องการติดโซนะครับผมแนะนำให้ติดนะครับแต่ว่าคู่นี้ของผมเองผมไม่ได้ติดนะครับเพราะว่าไม่มีตังค์ไปติด <laughs> คือผมแนะนำนะครับเพราะว่าส่วนของพื้นข้างหลังอะครับเวลาเดินอะมันจะมีน้ำหนักตรงนี้มากคือเวลาเดินอะตรงเนี้ยมันจะถูกับพื้นพอสมควรเลยก็คือผมแนะนำให้ไปติดดีกว่านะครับเพราะว่าไม่งั้นพื้นจะสึกซะก่อนเพราะว่ารองเท้ามันหนักมากเวลาที่เท้าทิ้งน้ำหนักลงไปครับมันจะมันจะไถกับพื้นเนี่ยครับผมผมก็สึกไปนิดนึงละ อ่าแล้วก็มาถึงเรื่องของราคาเลยนะครับ คือถ้าสมมุติคุณอยากได้กันเนี่ย ก็คือแค่เดินเข้าช็อปอ่าช็อปพารากอนก็ได้แบบออกจาก บี ที เอส มาเลยแล้วก็เดินตรงเข้าช็อปบาลองไปเลย ถ้าในช็อปนะครับ ตัวนี้จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทนะครับ ประมาณ สามหมื่นสองพัน สามหมื่นสามพัน นะครับ ก็คือเดินเข้าช็อปแล้วซื้อออกมาหล่อๆเลยแบบไม่ต้องไปกลัวใครโกงอะไรพวกนี้นะฮะหรือว่าถ้าอยากจะได้ราคาที่ถูกลงมาหน่อยนะครับ ก็คือจะสามารถไปซื้อได้ตามกลุ่ม Facebook อะไรพวกนี้นะครับ ที่ดูน่าเชื่อถือหน่อย จะหาได้ในราคา หมื่นห้าพัน บาท ถึง สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อันนี้ก็คือถ้าหาได้ราคาดีๆหน่อย แล้วก็มันจะขึ้นอยู่กับเอ่อ colorway ของรองเท้าครับ ขึ้นอยู่กับสีของรองเท้าด้วย เพราะว่ามันจะมีหลายแบบ อาจจะมีแบบพวก clear sole อะไรพวกนี้ก็น่าจะอีกเป็นราคาหนึ่ง แล้วก็ถ้าเป็นแบบแบบปกติแบบนี้ก็มีอีกราคาหนึ่ง แล้วก็จะมีพวก Bred พวกเลโก้อะไรพวกนี้ ก็ส่วนตัวนะครับผมไม่ค่อยชอบเลโก้เท่าไหร่ ผมก็เลยลองไปหาซื้อสีอื่นมาที่ไม่ใช่ Bred ไม่ใช่เลโก้อะไรพวกนี้ ไม่ใช่ โอ จี ก็นี้เป็นสี silver นะครับ ก็สรุปนะครับ คนที่ซีเรียสพวกเรื่องน้ำหนักอะไรพวกนี้ครับ ก็ผมแนะนำให้ตัดใจไปได้เลย เพราะว่าคู่นี้น้ำหนักเยอะมาก คือแบบอย่าไปหวังพวกแบบน้ำหนักมันจะเท่ากับ Ultra Boost ไม่มีทาง <laughs> อย่างที่ผมบอกไปนะครับ สามขีดกับ สอง โล มันต่างกันคนละโลกเลยครับ ฟ้ากับเหวจริงๆ ก็คือถ้าใครซีเรียสเรื่องน้ำหนักนี่คือตัดทิ้งไปได้เลย ก็คือไม่เหมาะกับคุณแน่นอน ส่วนใครที่ทนได้นะครับ ก็จัดเลยครับ ผมเชียร์ ก็คือไปใส่เดินสยามนี่หล่อๆเลย เท่ๆเลยครับคู่นี้ ที่สุดจริงๆ ก็ส่วน Close Up กับ On Feet นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปถ่ายแยกให้ดูอีกทีนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูเลยครับ
Bagaikan langit di sore hari, berwarna biru sebiru hatiku, menanti kabar yang aku tunggu, peluk dan cium hangatnya untukku. Bagaikan langit di sore hari, berwarna biru sebiru hatiku, menanti kabar yang aku tunggu, peluk dan cium hangatnya untukku. Bagaikan langit di sore hari, berwarna biru sebiru hatiku, menanti Kabar yang aku tunggu, peluk dan cium hangatnya untukku. Bagaikan langit di sore hari, berwarna biru, sebiru hatiku, menanti kabar yang aku tunggu, peluk dan cium hangatnya untukku. Bagaikan langit di sore hari, berwarna biru, sebiru hatiku.
ครับก็เป็นไงบ้างครับดูคลิปจบกันไปแล้วก็ยังไงถ้ารู้สึกไงก็คอมเมนต์บอกผมข้างล่างได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปอะไรก็ไม่รู้นะครับ